คือฮักแม่งเลย
โอ้ยใจเบิด
กำมือว่า
ทำยังไง บ่ได้เมียแล้วมึงกันป่วยไงปาน
นี่ละ
งามมากเนาะ
ปลาดุกมีตัวงาม ออมเสียบมันยังดาบเสียบ
เรื่องมีปลาดุกหน้าเขาเสียน้ำ งามตามสีน้ำ
เรียกใส่มือคือเดียวที่สับ มันเจ็บบ่
ระวังไม่ได้แห้งถืออยู่วะ
บ่มันดิ่นเนี่ยเอามันดิ่นจังซี่นี่ มันถือ
ถากไปถากมาอยู่ บ่ได้ลงจำเลย
อืม
อยากออก
บ่
ตัวจะกู
บ่ใส่มึงกี่หมดหลายเทื่อเลย
หมดตัวมึงบ่เนาะ
วัดบ้านกินไป
เอาเนี่ย เนี่ยคือหยง โอ้เจ็บเลยครับ
ไม่เทียบไปเฮาเอาไปเทียบไปละ
ปลาดุกไปไอ้บ้าว่าปลาดุกบ่เดือด
ตัวใหญ่ เออตัวใหญ่
มันอยู่บ่มอง
ไปนั่นกูนำมันบ่ทัน
เจ็บมือเด้อ
นี่เด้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 
ปลาดุก
นี่บ่ตัวใหญ่ปักไปยงพุ่นปัก เฮ็ดคุ้มทั้งนั้น ตัวนี้บ่ต่ำกว่า4 กิโล
อุ้ย
ข้างเมื่อเฮาว่า
อ๋อเสียวตีน ปลาดุกคนว่าเอาหรอกมันเสียว
กินบางแอปเปิล
เดี๋ยวหกหลอกเข้ามา
รายการอยู่
ก็คือว่ากิน
ไปหาใหม่อยู่
กัดกัด มากินนี่
กินที่กันเลย
เอาอยู่มันโด่งนี่ เห็นบ่ถากไปถากมาหาอยู่
บ่
บึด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  จมโดม
ไปถือแต่ปลาดุกวะ
กัด
ปลาดุกหลายดีเนาะ
ปลาขอยังว่ามีตัวนึงตัวใหญ่กว่าหมู่ด้วยล่ะอยู่นี่ มีตัวนึงใหญ่อยู่ตัวนึงใหญ่อยู่
โอ้ย
ใหญ่มาเครื่องสา
งานลงน้ำบ่
นี่เพิ่นถากไปถากมา
น้ำอยู่เดียวอยู่
มันกว้างกูนะโอ้โห เลยนั่นๆ
คือกับไว้
ดูปลาดูปลา ดูปลา
กูอยากมันออกนี้เลยเดิน
ดูปลา
ถากไปถากมาอยู่ ใหญ่เด้อตัวหน่อยเลย
ไอ้ขันบาด
อยู่หรอบ่
อยู่กิ่งหนึ่งด้วย
จริงๆเลยบ่ไอ้กูอยากมันตัวกู
อี กำขากูให้แตกยังอยู่มือกูพี่
เออเมียนก่อน
นะบ่หน่อยหรอ
ถือกล้วยบักต้นนี้เด้อยังเขียดใหม่ๆอยู่
ตากหน้าตากหลังอยู่
เพิ่มขนาดใหม่ๆเด้อเด้อ เมียนอันนั้นยางไง
ไปเอาขึ้นไปเดือดมีตัวเดียวเนี่ยอยู่นี่
ปลาดุกมาค่ายแล้ว
เอาขึ้นเลย
อู้ อู้ดุน โลเลย โอ้ ใหญ่เลย เอาไป
เอากับพวกหลอดมาเอาเกดำมาที่มันสีเหลียวงานเนี่ยมันบอก เดี๋ยวเล็กน้อยแล้วถ่วงให้ นี่นะ
ตันออกเด้อ ตันต้นออกเด้อ ล้างออกดีๆ เอาเนี่ยเอาใส่ไว้กัน เอาเนี่ยเอาใส่ไว้
นักไปทางปลาสลิดเนาะ
ส่วนมากปลาสลิดหลายปลาใหญ่สิบ่ค่อยอยู่
ได้เปรียบเนาะเฮ็ดสาไปแนวนี้
แม่นอยู่
บ่มีหม่องไปลงเลยก็ลงนี่นี่เบิด มีห้วยมีหนองให้ลง สลิดบางบ่อ
เอ้ยตัวขยับตัวอยู่หั่นน่ะ
โอ้หมุนเก่ง
ฮึดฮึดเลย
เนี่ย
โอ้
โอ้ปลาดุกไม่ซื้อตัวหนึ่งนี่
ปลาดุกเอาออกมาหั่นละ
นั่นหรือเปล่า
ว่าก็ยังเนาะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกมากเลย
จับหาง
ขาดปลาคอยขึ้นไป
ใส่
เนี่ยสูบ ตัวนั้นเป็นต้นซ่อง
ฮะ ซ่อง
ซ่องสูบนี่ใหม่ๆอยู่
โอ้ย ขอน้อย
เสียเฮาบ่มีเนาะ
เหลือนี่เหลือแต่ถ่อม
เล็กตัวรุ่นใหญ่
สอง สาม ใหญ่ตัว ทั้งตัวนะใหญ่สุด
แม่นบ่
ปัก
ดังไฟไหม
ตอนตัวส่วนตัวใหญ่ตัวส่วนอยู่ซื่อเลย อยู่เบื้องตัวนี้บ่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
นี่บ่
จะเป็น
นี่เนาะ อยู่ซื่อนี่มันบ่
แม่น
มีเบื้องมาอยู่นี่
แม่น
เอาจอบไปหาปลา
อุ้ยไปลุก
จิกขาจิกขาสูบยาก่อน
น่ะอยู่ตัวหนึ่ง ปลายัง ถึงว่ากูสวนเนี่ยเกิน ยาสูบไม่ได้ถุงของหลายยักไปขนบางที
เต้นข้ามหัวไปเสือ
เก่งจริง กูถือต้องไปรวมกันจังแข็ง เรื่องมาสูบมันจะได้ยังไง
งุมเลยนี่มันงุมเด้อ
มีไฟแสกอีก
อยู่นอกเนี่ยโอ้มันอยู่นอก
ปลาโอเบิร์ต
ปลา
อย่าว่า
อย่าถึง
อย่าว่า
คอยถึงคอยนี่ละนี่ละ แจมร่วมแจมร่วม
ปักเบิดบ่ยาสูบปัก
เบิดอ่ะยังไฟแสก
นี่ละ
บ่
ยึดไปโดน
ไอ้พวกมียาพันอยู่วะ
ยึดไปเลยยึดไปเลยถึงอยู่นี่อยู่แล้ว กำลังถากไปถากมายังไม่เหนื่อย
มีความเดิม
ยังไม่เหนื่อย
นี่ก็เกี่ยวกับนี่กระเป๋านี่
ปลายังอยู่นี่ละ
ไม่ได้เอามาแล้ว
ตัวที่ไข่
คอก็ตัวใหญ่หัว กลัวไหม กลัวทำไม
อยู่พี่
มันเก่าอยู่
ไหนมาดูปลา
ใช่ละสุดเพราะวันบูเนี่ย
ไปนั่งกับแม่ไป มันมีตัว
แม่นอยู่หรอก บ่เห็นมันช่วยอยู่อยู่แต่ไปไวกว่า
กัด
ตัวหน่อยก็ยาวมันหมานะปล่อยมัน
มันคือจักว่าปลาเก็บ เดี๋ยวหกว่ามาเลย
เนี่ย เนี่ย
เขามาเขาจิหูทางเขามาบ้านวัว
ไปฟัง
ปลาแดกปลาแดก ปลาแดกเขาแห่ถูกไปหมดแบบครับ